วัดธรรมิกราชนะคะ อยุธยาค่ะ
ถ่ายไหมหนูถ่ายให้ไปตรงบันได
หรือวัดของพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้างไว้นะคะ ก็ต้องสมัย อืม ได้สืบทอดมาจาก พระชัยวรมันที่เจ็ด นะคะ เป็นหนึ่งวัดนะ ตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นเนาะ เพราะว่า เมื่อก่อนคงมีการขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มพัง ผุพัง ที่นี่ยังคง สถาปัตย์ของพระชัยวรมันไว้ นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่นะคะ วัดธรรมิกราช มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบสาม ไร่นะคะ มีสิ่งล้อมรอบอยู่ ห้าสิบสอง ตัวนะ มีไออารยธรรม ของ ชัยวรมันอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโบสถ์เก่านะคะ นี่คือวิหารหลวงนะ สภาพของวิหารหลวงก็ยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ถามว่าสมบูรณ์ไหมก็เสายังมีแล้วก็ ยังมีฝ้าเพดานอย่างชัดเจนนะคะ และตรงนี้นะคะ เป็น พระนเรศวรมหาราชนะคะ สังเกตจากไก่นะ ที่นี่บนกันได้แบบเยอะมากนะคะ ก็เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะ ความสำเร็จ วัดธรรมิกราชนะคะ ดูนะคะ ความสมบูรณ์ยังอยู่เยอะมากเลยนะ ยังมี เสาชัดเจนทั้งสี่เสานะคะ ดูจากโบสถ์นะคะ ยังมีตัวองค์พระอยู่นะคะ อยู่ในอิฐ